สวัสดีผู้หลงเข้ามากันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา LittleWolf P ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม getaWay2 นะคะ เป็นเกมขับรถทั่วไปเป็นเกมบังคับรถทั่วไปค่ะ มุมมองบุคคลที่ 3 ซึ่งเรามีหน้าที่ขับรถหนีตำรวจ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมาไล่จับเราทำไม อาจเพราะว่าเราเป็นเจ้าพ่อมาเฟีย ผู้มีอิทธิพล หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไปขับรถผ่าไฟแดง แล้วตำรวจเขาไม่ชอบก็เลยมาตามล่าเราเฉยๆ ก็ว่าไป โดยที่ว่าเรามีหน้าที่ ให้เราบังคับรถนะคะ เพื่อให้ไปได้มากที่สุด หรืออาจจะให้ไปถึงเป้าหมาย โดยมีตำรวจตามล่า โดยในเกมมันก็จะมีเหรียญให้เราเก็บ หรือมี skill ต่างๆให้เราเก็บนะคะ เพื่อใช้ในการหลบหนีตำรวจ โดยซึ่งตัวเกมก็เป็นเกมที่เราเล่นแล้วชอบสนุกดี ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นให้กับผู้ที่หลงเข้ามาได้ดูกัน เพราะงั้นเริ่มเกมกันเลย เอาละกดเริ่มกันเลยเนาะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เสียงดนตรีนี่เร้าใจมาก โดยหน้าที่ของเราก็คือการบังคับรถเอาละ เราเริ่มออกเดินทางขับรถไป หลีกไป ซึ่งในการที่เราชนรถคันนู้นคันนี้เราก็จะได้แต้มไปด้วยนะทุกคน ซึ่งแต้มก็จะไวมากขึ้น ก่อนอื่นเราก็ ขับรถชน หลีกไป <laughs> นี่เราก็จะชน พอเราชนรถคันอื่นหรืออะไรพวกเนี้ย รถเราก็จะมีความเสียหายด้วยนะทุกคน เพราะงั้นอย่าชนบ่อย เอาไว้ขับหนีตำรวจแล้วก็ ขับรถไปเรื่อยๆดีกว่า แต่ก็ชนเพื่อเอาแต้มบ้าง เพราะว่าจะได้แต้มไวเห็นไหมทุกคนเห็น skill ทางนี้ไหม เนี่ยเราพอเราเก็บปุ๊บเราก็จะได้ skill ต่างๆมา โดย skill ตัวเนี้ยเราไม่รู้ว่าใช้อะไร เดี๋ยวเราค่อยใช้ตอนยามเป็นแล้วกัน อ๋อ เป็น skill เอาไว้กระโดด โอเค ตรงหน้ามีด่านชนไปเลย อย่าตามมาพวกบานี่ จะขับ กลับบ้านไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เมีย อย่ามายุ่ง เอาล่ะ ตอนนี้รถเราเริ่มควันขึ้นละ โดดออกมา โดดออกมา มีประโยชน์มาก skill ซึ่งเรารถใกล้พังแล้ว ไอ้ข้างหน้านั่นคืออะไร อย่ามาใกล้ พวกบานี่ ไอ้ย ลงไป โอ้ย รถเราเริ่มควันขึ้นแล้ว เพราะงั้นเราก็ต้องพยายามอย่าให้ใครมาชนตูดเราแล้วกันนะทุกคนนะ
สวัสดีครับ
พูดยังไม่ทันขาดคำ ถูกตำตายซะแล้ว เดี๋ยวเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค เอาล่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ย เอาล่ะ เราเริ่มเดินทางเก็บเหรียญ เก็บไว้ซื้อรถซื้อลา ได้ยินเสียงตำรวจละ อย่า ต่อไป อุ้ย งั้นขับตรงไปเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่าทางหน้าจะไปทางไหนนะทุกคน ปึ๊บ เลี้ยว ชน ค่อยๆชนถากๆเอาก็ได้ เสียงรถตำรวจ พยายามมองซ้ายมองขวาเผื่อมีไอเทมให้เราได้เก็บกัน ซึ่งของบางครั้งก็เก็บยากมากเนี่ย ตำรวจกัดไม่ปล่อยจริงๆเลย พวกบ้านี่ แค่ขับรถผ่าไฟแดง เอ้ย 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 โอเค ตรงไป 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 ทุกคนตรงไป เราก็ต้องค่อยๆชน รักษาระยะรถเรา หลีกไป <laughs> ไม่รถมันเยอะอย่างงี้นะ อย่ามาตั้งด่านเงี้ย หลีกไป <laughs> ยึบ โอ้ย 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 รถติด รถติดอ่ะ พี่ครับ พี่ ผมออกไม่ได้ โอ้ย เกือบ เกือบ โอ้ย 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 ชนแตกไปคันหนึ่งแล้ว รถเราก็ควันขึ้นแล้ว อย่าเข้ามา โอ้ย ชนอย่างนี้เลยเหรอ ควันเราขึ้นแล้ว เราก็ระมัดระวังตัวอย่าไปชน อะ พูดยังไม่ทันขาดคำ แล้ว ใน200เหมือนกันว่า ถ้าสมมติว่าไอ้ หลอดคล้ายๆรูปมงกุฎอ่ะ มันเต็มแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อุ้ย อุ้ย มองไปคันนี้ ขับมาอย่างเถื่อนเลย คุณพี่ใจเย็นนะพี่ <laughs> พี่ตำรวจ อึ๊บ ผมแค่ขับรถผ่าไฟแดงเอง ตามล่าอย่างกับผมเป็นเจ้าพ่อค้า โอเค ไปค่อยๆไป วิว พี่ครับ เฮ้ยเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงฮอเฮลิคอปเตอร์ด้วยทุกคน แสดงว่าเฮลิคอปเตอร์ใกล้มาแล้ว โหดักทุกทางจริงๆ เขาเอาเราทุกทางมาก เลี้ยว ตรงไป หลบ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 เอ้ย
Nope.
หลบซ้ายหลบขวา ขับ เริ่มขับไปแล้ว อย่าเข้ามา ควันก็ออก ซึ่งเราไม่รู้ว่าวิธีซ่อมรถทำยังไง เราพยายามอยู่ อย่าพยายามชนอะไร อะ เอ้ย เฮ้ยพี่ รถ ไปแล้ว น่าสงสารเนี่ย ลองอีกรอบ ลองอีกรอบทุกคน สนุก เป็นเกมที่เรารู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกดี เย้ย วน วนเพื่อเก็บเหรียญ เงี้ย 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 เออ ได้แล้ว ได้แล้วก็ไป ตำรวจบอก กูก็วนตามมึงนะ นี่ได้2เหรียญเลย อย่าเข้ามา อุ๊ย ฮึบ โอเค เอาไป อยากรู้จริงๆว่าถ้าสมมติว่าเราเกรดเต็มเนี่ยเราจะเป็นยังไง คนอื่นรถไล่นะลูก <laughs> โอ้ยโดนเบียด ไอ้พี่จะถอยมาทำไม เราไปอ่ะ <laughs> พวกแกนี่มัน มารผจญจริงๆแล้วก็ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว เดินขับรถตรงไปเรื่อยๆ ช่างหัวเหรียญมัน แต่ก็เก็บหน่อยก็ดี เราจะขับรถตรงไปเรื่อยๆนะ เพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราไปเนี่ย หลอดเต็มแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีลูกศรบอกนะว่าเราต้องไปทางไหน ฮึบฮึบ โอเค อุ้ยรถตรงนี้เยอะมากทุกคนอ้ายอย่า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 ยุ่งกับผม เรามาผิดทางเหรอ เลี้ยวกลับอีกทาง รถเรานี่ก็เริ่มควันออกแล้ว โอ้ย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  กลับก็ได้ อุ้ยรถเอ้ย จบแล้วชีวิตเรา เอาละอีกรอบ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นนอกรอบกันดีกว่า แงน โอ้ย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  ชึบชึบชึบ ไป ตรงไป เก็บ skill ด้วย เก็บไม่ได้ ชนมันทุกอย่าง เฮ้ย ทางนี้เหรอ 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 เฮ้ย เฮ้ย เราเข้าไป <laughs> ขับรถเข้าไปอย่างงี้ เอางี้เลยเหรอ เฮ้ย เครื่องบิน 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 อุ้ย แล้วพวกเองมาจากทางไหนเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน เราหาทางออกไม่ได้ เราต้องหาทางออกก่อน แต่ว่าตรงนี้ชนได้ใช่ไหม เราก็ชนมันออกไป เออ อุ้ย หลบไป อย่ามาใกล้เรา โอ้ย <laughs> จบแล้ว <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะทุกคน ตาสุดท้ายละ ก่อนเราที่เราจะจากกันไป เพราะว่า เราก็ไม่ได้มีเวลา พอลิ้นอัดก็ไม่ค่อยได้พูดมากหรอก เวลาใช้สมาธิเดี๋ยว ค่อยๆไปดีกว่า ชึบ โอเค โอ้ย รถตำรวจดักหน้า ทุกคน เราไม่ไหวแล้ว ไปเอาของกัน ไปเอาของกัน เย้ย เยี่ยม ได้ของดี โอเค ขับรถเดินทางไปเรื่อย เกะกะนะพวกนายนะ คุณตำรวจ อะไรเกะกะเราขวางนี้ออก รถเราขึ้นสนิมไฟแดง โอ้ย จบแล้ว เพราะงั้นก็ เราก็จะเล่นให้ทุกคนดูแค่นี้แหละ เพราะว่าเราก็จะเลิกเล่นละ มีเวลาว่างมีน้อย เพราะงั้นก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ